อ่า ที สองร้อยนะครับ แหวนเดียวนะครับลูกสูบฮุสวาน่า ถังล่างนะครับตัวนี้แปลงเป็นถังล่างเรียบร้อย คาบูสามหกห้านะครับ คาบูปากใหญ่มากนะครับคาบูเลื่อยนะครับ แรงนะครับตัวนี้ แยงเสื้อ สองจุดห้า มิลนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบเครื่องนี้นะครับเบาด้วยนะครับแรงด้วยครับติดมือนะครับ นี่ครับเร่งนะครับแบบ สู้กับกอหญ้าใหญ่ๆสบายนะครับ ถ้าเป็นเดิมๆเนี่ยเร่งไปเนี่ยจะไปติดกอหญ้า เสียงจะวูบเลยครับ ตัวนี้ไม่มีวูบครับ เร่งขึ้นติดมือเลยนะครับ แรงจนสะบัดนะครับตัวนี้ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดยอดครับ แรงต่างจากเดิมๆมากเลยครับคนละเรื่องครับ ส่วนเรื่องน้ำมันก็ประหยัดจริงๆนะครับตัวนี้ เพราะว่าลูกสูบเขาไม่ใหญ่มากนะครับ สามจุดเก้า มิล ประหยัดน้ำมัน เร่งนิดเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่ารอบตกไปเจอหญ้าหนาๆปุ๊บเร่ง ปุ๊บ กดคันเร่งเข้าไปปุ๊บไม่มีติดนะครับ แรงจริงๆ เนี่ยเห็นไหมครับเวลาติดดินอย่างเงี้ยอ่า ปกติเครื่องธรรมดามันจะวูบไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสามสองแปด อ่าแปลงถังล่างมา ตัดให้ดูนะครับ อ่าสามสองแปดยังยังทำหางยังไม่เสร็จนะครับ ยังซ่อมหางยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ ตัวนี้ทะลวงท่อนะครับตัวนี้